สวัสดีครับ มาเจอกับการพรีวิวเกมพรีเมียร์ลีกคู่บิ๊กแมตช์นะครับในวันอาทิตย์นี้เวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับอาร์เซนอลจะบุกไปเยือนเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับซึ่งต้องบอกเป็นเกมที่สำคัญในแง่ของการเรียกความมั่นใจเรียกโมเมนตัมกลับมาสำหรับอาร์เซนอลจริงๆนะครับเดี๋ยวนี้ดูเรื่องความพร้อมไลฟ์สไตล์ตัวจริงนะครับจุดแข็งที่ต้องระวังของเชลซีแล้วก็จุดที่มีโอกาสจะเป็นทีเด็ดของเราในวันนี้รวมถึงสถิติที่น่าสนใจต่างๆนะครับก่อนจะไปติดตามกันนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยครับ Westlake ยางที่เป็นสปอนเซอร์สนับสนุนสโมสรฟุตบอลอาร์เซนอลอย่างเป็นทางการนะครับแฟนๆอาร์เซนอลแฟนแฟนแฟน Got Gooner ใครที่มีความคิดจะเปลี่ยนยางรถยนต์นะครับฝาก Westlake ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเป็นยางยอดขายระดับ top สิบ ของโลกนะครับศูนย์ผลิตอยู่ที่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นราคาดีย่อมเยาบวกด้วยคุณภาพแน่นอนนะครับตัวแทนจำหน่ายเนี่ยมีมากกว่าเจ็ดร้อยแห่งทั่วประเทศนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ได้เลยมีทุกภาคครับ แล้วก็มีรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับตัวยางก็มี รองรับสำหรับรถยนต์ทุกรุ่นทุกแบบเลยนะครับดังนั้นฝากยาง Westlake ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับบาดบวมแตกตามเปลี่ยนยางฟรีในหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับนี่นะครับเข้าเพจได้ด้วยนะครับ Westlake Thai Thailand นะครับฝากไว้ด้วยนะแล้วใครที่ไปเปลี่ยนยาง Westlake มาแล้วเนี่ย inbox ส่งข้อความส่งภาพยืนยันมาได้เลยนะครับแล้วก็ทาง Westlake จะส่งของรางวัลพิเศษอันนี้เฉพาะแฟนๆ Got Gooner เลยนะครับอ่ะเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับดูภาพรวมกันหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างก่อนเกมที่จะออกไปเยือนเชลซีนะครับในคืนวันอาทิตย์นะครับเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับผลงานล่าสุดนะครับอาร์เซนอลแพ้ให้กับอินเตอร์มิลานนะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งในการออกไปเยือนนะครับก็เลยทำให้ผลงานระยะหลังเนี่ยอาร์เซนอลแพ้มาสองเกมติดนะครับ หนึ่งศูนย์ เท่ากันเลยเกมเยือนทั้งหมดด้วยนิวคาสเซิลอินเตอร์นะครับ เท่ากับว่าห้าเกมหลังสุดอาร์เซนอลชนะสองนะครับแพ้สองแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับอืมแล้วชัยชนะล่าสุดในเกมพรีเมียร์ลีกของอาร์เซนอลเนี่ย ต้องย้อนกลับไปในเกมที่เปิดบ้านชนะเซาแธมป์ตันสามประตูต่อหนึ่งนะครับเมื่อวันที่ห้าตุลาคมอ่าตีกลมๆก็คือหนึ่งเดือนแล้วอ่ะเออที่อาร์เซนอลยังไม่ชนะในพรีเมียร์ลีกนะครับแหมน่าจะถึงเวลาได้แล้วแหละนะฮะ เออส่วนฝั่งของเชลซีนะครับเกมล่าสุดโอ้โหโชว์ฟอร์มดุนะนะครับถล่ม เอฟ ซี โนอานะครับในรายการคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับแปดประตูต่อศูนย์ เอฟ ซี โนอาเนี่ยก็เป็นทีมในลีกอาร์เมเนียนะครับก็โชว์ฟอร์มดุในการ rotation กันไปสำหรับเชลซีนะครับส่วนผลงานในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเชลซีเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเท่ากับห้าเกมหลังสุดในทุกรายการเนี่ยพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งเกมนะครับแต่ถ้านับเฉพาะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเชลซีห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับอ่ะนั่นคือความพร้อมในเรื่องของผลงานนะฮะเออว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับมาดูเรื่องของ อันดับบนตารางคะแนนก่อนนะครับนี่เป็นอันดับบนตารางคะแนนก่อนเกมวันเสาร์นะนะครับ เชลซีเนี่ยมีแต้มเท่ากับอาร์เซนอลนะครับ สิบแปด คะแนน แต่ว่าประตูได้เสียเนี่ยบวกเยอะกว่าอาร์เซนอลอยู่ สอง ลูกนะครับ เพราะว่าพวกเขายิง ยี่สิบ เสีย สิบสอง อาร์เซนอลยิง สิบ ยิง สิบเจ็ด เสีย สิบเอ็ด นะครับ ส่วนหัวตารางก็คือลิเวอร์พูล ยี่สิบห้า คะแนน แมนเชสเตอร์ซิตี้ ยี่สิบสาม คะแนน ตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลตามหลังลิเวอร์พูล เจ็ด แต้มนะครับ แล้วก็ตามหลังแมนซิตี้ ห้า คะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นคงไม่อยากให้ช่องห่างมันมากไปกว่านี้นะ ไม่งั้นมันจะยากขึ้นนะครับ ขยับมาดูบทสัมภาษณ์ก่อนเกมหน่อยครับ เริ่มที่มิเกลอาร์เตต้านะครับ ในช่วงนี้ที่ผลการแข่งขันชัยชนะยังโอ้โหหายากเหลือเกินนะครับ อาร์เตต้าก็บอกว่าเมื่อคุณไม่รับชัยชนะเนี่ยมันส่งผลต่ออารมณ์แล้วก็พลังงานอยู่แล้วครับ แต่สิ่งที่เป็นแง่มุมบวกก็คือ มันไม่มีใครเลยใน ในทีมเนี้ย หรือว่าสตาฟโค้ชในห้องแต่งตัวเนี่ยไม่มีใครอยากชนะไปมากกลุ่มผู้เล่นชุดนี้และรวมถึงทุกคนในสโมสรนะครับ เขามั่นใจแบบนั้นนะครับ ทุกคนในห้องแต่งตัวต้องการที่จะชนะให้ได้ในเกมนี้นะครับ แล้วก็การพูดคุยกันเนี่ยเขาบอกเลยเขาสัมผัสได้ว่าทุกคนต้องเอาให้ได้ในเกมนี้หลังจากทีมสะดุดมาหลายเกมแล้วนะครับ ส่วนพูดถึงคู่แข่งอย่าง เชลซีกับการทำงานของเอนโซมาเรสกาเนี่ยไอ้เต้าเขาประทับใจในสิ่งที่มาเรสกาทำนะเออนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้ว ช่วงเวลาของมาริโซโปเชติโน่เนี่ยในช่วงหกเดือนก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยช่วงท้ายก็ทำได้ดีนะครับ แล้วมาเรสกาก็ทำได้น่าประทับใจ หนึ่งในส่วนสำคัญคือเชลซีเป็นทีมที่มีขุมกำลังที่มีคุณภาพนะครับมีจำนวนผู้เล่นที่ให้เลือกใช้งานได้หลากหลายนะครับแล้วก็ เอนโซก็แสดงให้เห็นถึงฝีมือนะครับแล้วก็ความชัดเจนว่าต้องการจะเล่นฟุตบอลสไตล์ไหนนะแล้วเขาก็ชื่นชมเอนโซว่าเป็นคนที่กล้าหาญตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาทำงานเลยนะครับก็ให้เกรดคู่แข่งแบบปกติของอาร์เตต้าอยู่แล้วนะครับส่วนเอนโซมาเรสกานะครับก็พูดถึงเกมนี้เหมือนกันซึ่งเขาค่อนข้างปลุกใจนะ เขาก็บอกว่าณเวลานี้เนี่ยทีมของพวกเขามีความเชื่อมั่นว่า สามารถสู้สามารถแข่งขันแล้วก็เอาชนะได้ไม่ว่าการเจอทีมไหนนะครับเพราะว่าทีมกำลังรู้สึกว่ากำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องและเขาหวังว่าเกมวันอาทิตย์นี้เนี่ยทีมจะสามารถมอบวันดีๆเกมดีๆกับแฟนบอลที่เดอะบริดจ์ได้นะครับอืมเขาบอกว่าเขาชอบความกดดันจากเกมแบบนี้นะเออในการเจอเกมทีมใหญ่แบบนี้เขาบอกแน่นอนอาร์เซนอลเป็นทีมที่สูสีกับแมนซิตี้มากที่สุดตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับเขาคิดว่าแมนซิตี้กับอาร์เซนอลเนี่ยคือสองทีมที่ดีกว่าทีมอื่นๆในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะเมื่อเทียบในเรื่องของคุณภาพ แต่พวกเขาเนี่ยจะพยายามทำให้ อาร์เซนอลเจอเกมที่ยากนะครับจุดที่ต้องระวังของอาร์เซนอลเนี่ยมาเรสกามองว่าเรื่องลูกตั้งเตะนะเขาบอกเขานั่งดูเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่อาร์เซนอลเจออินเตอร์มิลานเขาบอกมันมันดูเหมือนจะได้โอกาสได้ประตูตลอดอะ ทุกครั้งที่มีลูกเตะมุมนะครับ แต่ <laughs> เอาเข้าจริงเกมนั้นเรา มีจะแจ้งแค่ครั้งสองครั้งนะอ่านี่ก็เป็นมุมมองจากมาเรสกานะนะครับก็เห็นภาพพอสมควรว่าเขามองความสำคัญในเกมนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับขยับมาดูความพร้อมก่อนเกมนะครับคนที่ต้องลุ้นเป็นหลักเลยก็คือเอนโซ มาเรสกาไม่ใช่ครับเดแคลนไรซ์นะฮะ เดแคลนไรซ์เนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่นิ้วเท้า ซึ่งรายงานจากหลายสื่อในอังกฤษแล้วกันผมใช้คำนี้ ระบุว่าเป็นอาการนิ้วเท้าหักนะ แต่ก็เช่นเดียวกันแทบทุกสื่อในอังกฤษระบุว่าไรซ์จะพร้อมลงเล่นในเกมเจอเชลซี อาจจะมีบางแหล่งอย่างเช่นแมตต์ลอจากเดอะเทเลกราฟก็คือคืออาจถ้าเล่นทั้งเจ็บก็จะให้เล่นเลยแบบนั้นนะครับ แต่ก็มีภาพหลุดออกมาบนสื่อโซเชียลเหมือนกันว่าล่าสุดเนี่ยเขาไปนั่งสัมภาษณ์พอลเมอร์สันก็ดูปกติดีนะ ดังนั้นเชื่อว่าไรซ์จะพร้อมครับในการเจอกับเชลซีนะครับแม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ได้ไปอิตาลีเพราะว่าเป็นการกันไว้ก่อนอาร์เซนอลจะโฟกัสกับเกมนี้นะนะครับส่วนคนอื่นๆเนี่ย มิเกลเมริโนเกมนี้ก็คงจะหลุดเป็นสำรองนะครับแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องความฟิตด้วยจากบทสัมภาษณ์ช่วงกลางสัปดาห์นะครับในขณะที่คาฮาแวร์ตซ์ที่หัวแตกเนี่ยเชื่อว่าจะพร้อมลงเล่นได้ทันในการเจอเชลซีนะครับคนที่จะไม่เล่นแน่ๆคือไรฮิมสเตอร์ลิงเพราะว่าติดสัญญายืมตัวจากเชลซีนะครับส่วนที่บาดเจ็บอยู่ก็คือไทเคโรโทมิยาสึริคาโดคาลาฟิออรี่คีแรนเทียนี่นะครับในขณะที่มาตินโอเดกาเนี่ยกลับมาตั้งแต่เกมที่แล้วนะครับแล้วก็คาดว่าจะได้เป็นตัวจริงในเกมนี้ด้วยนะครับส่วนฝั่งของเชลซี โคพาเมอร์ในก่อนหน้านี้มีความกังวลว่าจะได้ลงเล่นหรือเปล่านะครับแต่ล่าสุดก็เชลซียังคาดหวังที่จะเช็คความฟิตในช่วงโค้งสุดท้ายเพื่อจะให้ได้ลงเล่นนะครับส่วนเจดอนซานโชที่มีอาการป่วยก่อนหน้านี้ก็จะฟิตกลับมาเป็นตัวเลือกแต่ระยะหลังนี้ก็หลุดตำแหน่งให้กับเปโดเนโตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเชลซีก็น่าจะมีขุมกำลังที่พร้อมในการเจอกับเรานะครับ ขยับมาดูเรื่อง line up เสร็จตัวจริงกันหน่อยให้เห็นภาพกันแบบชัดๆนะฮะอืม เริ่มที่ทางฝั่งเชลซีก่อนนะครับก็เป็นทัพใหญ่ของพวกเขาแหละครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสนะครับคือถ้าตามผังเนี่ยเอามาโลกุสโตเล่นแบ็คขวาริสเจมเล่นแบ็คซ้ายนะแต่ยังมีความเป็นไปได้ที่มาร์คูคูเรยาจะกลับมาประจำประจำการแบ็คซ้ายนะแล้วอาจจะให้ริสเจมกัปตันทีมเนี่ยโยกมาเล่นแบ็คขวาแบบนั้นเหมือนกันนะครับคู่เซนเตอร์ไม่น่าจะมีพลิกโผล่ครับลีวายโควิลจับคู่กับเวสเล่โฟฟาน่าคู่กลางชั่วโมงนี้โรเมโอลาเวียกับมอยเซสไกเซโดจับคู่ได้ลงตัวแข็งแกร่งนะครับเอนโซเฟร์นันเดสก็เลยหลุดไปเป็นสำรองนะครับส่วนแผนเกมรุกปีกขวานอนี่มาดูเอเก้ครับปีกซ้ายเปโดรเนโตนะครับกองกลางตัวรุกโคพาเมอร์ครับตัวอันตรายเลยครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นนิโคลัสแจ็กสันนะครับ ส่วนฝั่งของอาร์เซนอลน่าจะได้เห็น สี่ สาม สาม แล้วครับผู้รักษาประตูเป็นเดวิดรายานะครับแนวรับจากขวาไปซ้ายไม่น่าพลิกโผครับเบนไวท์วิลเลียมซาลิบากราเบรียลมากัลเยสแล้วก็เจอเรียนทิมเบอร์ตรงกลางที่คุ้นเคยเหมือนกันเดแคลนไรซ์โทมัสปาเตและก็มาตินโอเดกาดครับด้านบนเชื่อว่าบูคาโยซาก้าคายฮาแวสกราเบรียลมาเตลี่จะลงประสานงานร่วมกันนะเอ้ยถ้าเป็นชุดนี้ ผมว่าน่าสนใจครับเพราะว่ามันดูได้ความสมดุลกลับมานะปาเตในบทบาทหมายเลขหกเดแคลนไรซ์บทบาทหมายเลขแปดฝั่งซ้ายที่จะสนับสนุนได้ มาตินโอเดกาดซาก้าไว้กับฝั่งขวาที่ เป็นเป็นอาวุธโจมตีหลักของเราเนี่ยจะได้กลับมาเล่นร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะได้เห็นมาร์ตินโอเดการ์ดอีกครั้งในเกมพรีเมียร์ลีกสักทีหนึ่งผมว่าโอ้โห weight น้ำหนักกันก็คือเห็นเสือตัวจริงทั้งสองฝ่ายเนี่ยดูแล้วเป็นเกมที่สนุกแน่แต่ว่าอาร์เซนอลจะได้ความสมดุลกลับมานะครับอืม ส่วนเชลซีถ้าเป็นแบบนี้ก็คือพวกเขาได้โคพาเมอร์ฟิตพร้อมลงสนามนะครับ พูดถึงจุดเด่นของเชลซีในฤดูกาลนี้หน่อยนะครับต้องบอกว่าฟุตบอลของมาเรสกาเป็นฟุตบอลที่เล่นเกมรุกนะครับกล้าครองบอลครับสถิติการครองบอลเป็นรองแค่แมนซิตี้สเปอร์แล้วก็ ลิเวอร์พูลเท่านั้นนะครับในแง่ของเกมรุกเนี่ยพวกเขาเป็นเพียงแค่หนึ่งในสามทีมในพรีเมียร์ลีกณเวลานี้นะที่ยิงได้ทะลุหลักยี่สิบประตูจากสิบเกมครับสเปอร์ยิงได้ยี่สิบสองแมนซิตี้ยี่สิบเอ็ดแล้วก็เชลซีอันดับที่สามครับที่จำนวนยี่สิบประตูในขณะที่อาร์เซนอลเราเนี่ยทำไปได้สิบเจ็ดประตูซึ่งจุดเด่นโอ้โหผมว่าไม่ต้องสาธยายเยอะนะครับโคพาเมอร์ฤดูกาลนี้เนี่ยสิบเกมเจ็ดประตูกับอีกห้าแอสซิสต์เท่ากับว่าเขามีส่วนร่วมไปสิบสองประตูครับขยับมาเล่นด้านในเนี่ยโอ้โหถ้าเข้าระยะเนี่ยเท้าซ้ายของเขาต้องบอกอันตรายจริงๆครับในจังหวะจบสกอร์นี่เป็นจุดที่ต้องระวังให้ดีนะครับแล้วก็ยังเป็นคนที่สร้างสรรค์โอกาสได้โดยเฉพาะจากฤดูกาลนี้ที่เราเห็นเนี่ยคือโคพาเมอร์ทำให้นอนี่มาดูเอเก้เนี่ยเฉิดฉายมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เบียดตัวจริงได้นะเพราะฉะนั้นในแง่ของการให้บอลการ support เนี่ยก็ยังอันตรายคือจบเองได้สร้างสรรค์เองได้นี่เป็นตัวที่ต้องระวังนะครับส่วนนิโคลัสแจ็กสันปีนี้ก็มีฤดูกาลที่ดีทีเดียวนะครับสิบเกมหกประตูกับอีกสามแอสซิสต์นะแต่อาวุธเด็ดเขาแน่นอนว่าต้องเป็นโคพาเมอร์แล้วก็เกมริมเส้นที่ฟูลแบ็กเราต้องอย่าประมาททั้งเปโดเนโตและก็นอนี่มาดูเอเก้นะแต่หนึ่งในคนที่ ผมมองว่า สำคัญไม่แพ้โคพาเมอร์ของเชลซีในฤดูกาลนี้นะคือมอยเซสไกเซโดครับมิดฟิลด์วัยยี่สิบสามปี ปีนี้ต้องบอกว่าเติมเต็มพื้นที่ตรงกลางกับเชลซีได้ดีมากๆคุมตรงกลางได้แล้วก็จังหวะการให้บอลมีบอลทะลุทะลวงจากกลางไปหน้าได้ด้วยคุมจังหวะได้และที่สำคัญคือเขาเป็นคนที่ช่วยปัดกวาดเกมตรงกลางให้กับเชลซีได้ครับมันก็เลยได้พลังงานตรงนี้ไกเซโดลาเวียบดบี้ตรงกลางได้มันเลยทำให้เชลซีปีนี้มีตัวช่วยในเรื่องเกมรับที่ดีขึ้น ไกเซโดชนะการดวล หกสิบแปด ครั้งเบอร์สองของลีก tackle สามสิบห้า ครั้งเบอร์หนึ่งของลีก interception หรือตัดบอลเนี่ยสิบเจ็ด ครั้งเบอร์เจ็ดของลีกถ้าเอา tackle กับ interception มารวมกันเนี่ยไม่มีใครที่ tackle interception มากไปกว่าไกเซโดนะนั่นหมายความว่าการปัดกวาดตรงกลางของเขาเนี่ยสำคัญมากๆการแย่งบอลตรงกลาง ยี่สิบหก ครั้งนะครับกลับมาครองเนี่ยอันดับเจ็ดของลีกผ่านบอลทะลุช่องสำเร็จสามครั้งอันดับห้าของลีกเราเห็นหลายครั้งเลยถ้าลายกองหลังคู่แข่งยืนสูงปุ๊บไกเซโดแทงทะลุ นิโคลัสแจ็กสันได้หลุดแบบนั้นอันนี้เป็นหนึ่ง key man ที่สำคัญของเชลซีนะครับแล้วก็ถ้าดูตัวเลขเนี่ยมันก็เลยเห็นว่าอ้าวเกมรับเชลซีก็เลยพัฒนาขึ้นซึ่งถูกมองว่าไกเซโดเป็นส่วนสำคัญนะ เสียประตูต่อเกมจาก หนึ่งจุดเจ็ด ลดเหลือลดเหลือ หนึ่งจุดสอง นะครับเปิดโอกาสให้คู่แข่งลุ้นประตูจาก สิบสี่จุดเจ็ด เหลือ สิบสองจุดแปด แบบเนี้ยค่า เอ็กซ์ จี ที่จะมีโอกาสโดนคู่แข่งเนี่ยจาก หนึ่งจุดห้าห้า เหลือ หนึ่งจุดสามหก นะครับเปิดโอกาสให้คู่แข่งได้ผ่านบอลเข้า สู่กรอบเขตโทษเนี่ย จาก ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เหลือ ยี่สิบสามจุดเก้า คู่แข่งสัมผัสบอลในเขตโทษจาก ยี่สิบแปดจุดเจ็ด เหลือ ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง เห็นได้ว่าพัฒนาขึ้นแล้วก็ผมว่ามองว่าส่วนสำคัญก็คือมอยเซส ไกเซโดจริงๆนะที่ฤดูกาลนี้เขาทำได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น พื้นที่ตรงกลางต้องบด บดบี้สู้กันครับลาเวียไกเซโดกับไรส์ปาเตโอเดกาดพวกนี้น่าจะวัดกันได้สนุกเลยครับในเกมนี้ส่วนของเราผมว่าไม่มีอะไรซับซ้อนครับเมื่อโอเดกาดกลับมาเราอยากจะเห็นภาพของการประสานงานกันที่ ลงตัวอีกครั้งที่คุ้นเคยอีกครั้งของเกมรุกฝั่งขวาครับ ปฏิเสธไม่ได้ครับคือปีนี้ก่อนเริ่มฤดูกาลเราอยากเห็นโอ้ฝั่งซ้ายกลับมาทำให้ balance ใช่ไหมครับฝั่งซ้ายมีจุดระเบิดกลับมาได้มีความอันตรายแต่ก็ต้องยอมรับว่าผ่านสิบเกมเรายังหนักขวาครับแล้วอาวุธหนักที่เราคาดหวังได้มากที่สุดยังเป็นฝั่งขวาอยู่คือบูคาโยซาก้าแล้วซาก้าณเวลานี้ต้องการคนแบบโอเดกาดครับกลางสัปดาห์เราชัดเจนที่เรา cross บอลไปเจออินเตอร์มิลานสี่สิบหกครั้งเนี่ยโซนหนึ่งมันก็เป็นอีกหนึ่งในวิธีการที่โจมตีด้วยแต่อีกหนึ่งอย่างเราก็ขาดบอลทะลุทะลวง จากตรงกลางขาดการเล่นร่วมครับการช่วยดึงตัวประกบขาดคนทำชิ่งหนึ่งสองที่จะเปิดพื้นที่ไป cut back ขยับเข้าในเขตโทษเพื่อจบสกอร์ซึ่งการมาโอเดกาถ้าเขาพร้อมเขาฟิตจับจังหวะได้แล้วนี่แหละครับจะเป็นอาวุธเด็ดของเราในเกมนี้ในมุมมองผมนะ เพราะว่าโอเดกาเราไม่ต้องสาธยายเยอะจริงๆครับความสามารถของเขามันมันมากเหลือเกินนะครับยิ่งถ้าเกิดเราดูในภาพของสถิตินะ เอาแค่ฤดูกาลนี้เนี่ย มีโอเดกาสามเกมไม่มีเจ็ดเกมนะฮะตอนมีเราชนะสองเสมอหนึ่งไม่มีเนี่ย ชนะสามเสมอสองแพ้สองนะครับทำประตูได้ตอนมีสามเกมยิงไปห้า ไม่มีเจ็ดเกมยิงได้แค่สิบสองนะครับค่าเฉลี่ย การทำประตูเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับแต่ว่าค่าการเสียประตูเนี่ยมันเห็นชัดเจนเลยว่า เราเสียประตูเยอะขึ้นนะครับช่วงเวลาที่มีโอเดกาดเนี่ยเราเสียแค่หนึ่งประตูจากสามเกมไม่มีเสียสิบประตูจากเจ็ดเกมนะครับจากเฉลี่ย ศูนย์จุดสาม เกม ศูนย์จุดสาม ประตูต่อเกมเป็น หนึ่งจุดสี่ เลยในแง่ของการเสียประตูเพราะฉะนั้นเรื่องเกมรับการ pressing แดนบนเขาจะเข้ามาช่วยด้วยนะครับเปอร์เซ็นต์ชนะมีโอเดกาด หกสิบหกจุดเจ็ด ครับไม่มี สี่สิบสองจุดเก้า นะครับเก็บแต้มต่อเกม สองจุดสาม ไม่มี หนึ่งจุดหก นะครับอ่าสถิติเป็นเครื่องเคลียงแล้วกันครับแค่บ่งบอกในเรื่องของความสำคัญว่าโอเดกาดสำคัญแค่ไหนกับเราแล้วก็นั่นแหละครับเป็นจุดที่เราจะได้เห็นกันนะกับมาร์ตินโอเดกาดในเกมนี้กับบูคาโยซากาแล้วก็เดแคนไรซ์ผมถ้าได้เขามาผม happy นะเพราะว่ามันจะทำให้เกมเราสมดุลขึ้น แล้วมันจะมีตัวช่วยให้ถ้าเป็นมาเตลี่เนี่ยบางทีไม่ต้องทะลุทะลวงเองคนเดียวมีคนที่เข้าไปเล่นร่วมได้ด้วยอันนี้เป็นจุดที่สำคัญมากๆแล้วก็ไรซ์จะช่วยเรื่องพลังงานตรงกลางในการบดบี้กับลาเวียกับไกเซโดแบบนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ผมว่าถือว่ากลับมาในช่วงเวลาที่เหมาะสมและเราต้องการเขาจริงๆนะสำหรับโอเดกานะครับส่วนฮาร์เวสก็จะได้เจอทีมเก่า <laughs> รับเหนียวเหนียวแน่นๆ จังหวะเกมรุกหลากหลายขึ้นแล้วก็มีความเด็ดขาดครับ เพราะว่าเกมนี้ถือว่าสูสีนะครับ มาดูสถิติการเจอกันหน่อยครับ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเราเล่นในบ้านถล่มเชลซี ห้าศูนย์ นะครับ แต่เกมไปเยือนที่เดอะบริดจ์เนี่ยเราโดนนำไปก่อน สองศูนย์ จุดโทษจากโคพาเมอร์ ประตูจากมิคาโลมูตริก แล้วก็เดแคนไรส์กับเลโดทอสซาที่เป็น ตัวสำรองเนี่ยลงมาเป็นทีเด็ดนะครับ ให้เราตีเสมอ สอง ประตูต่อ สอง นะครับ แต่ถ้าไล่เรียงการไปเยือนเชลซีนะ จาก ห้า ฤดูกาลหลังสุดเนี่ยเราไม่แพ้เลยนะครับ ฤดูกาลล่าสุดเนี่ย สองสอง ใช่ไหมครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยบุกชนะ หนึ่งศูนย์ จากประตูชัยของกราเบรียล มากัลเยส ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง บุกชนะ สี่ ประตูต่อ สอง นะครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ บุกชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็ฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ เนี่ยเสมอกัน สอง ประตูต่อ สอง นะครับ ครั้งล่าสุดที่อาร์เซนอลไปเยือนและแพ้เชลซีเนี่ยก็คือปี สองพันสิบแปด เลย ตอนนั้นแพ้ สาม ประตูต่อ สอง นะครับ อ่ะ นั่นเป็นสถิตินะครับ ก็ถือว่ามีสถิติที่ดีในการไปเยือนที่สแตมฟอร์ดบริดจ์และอยากให้สถิตินั้นยังคงอยู่นะครับ แน่นอนนี่เป็นเกมที่ไม่ง่ายครับ กับสถานการณ์ในเรื่องของผลงานของอาร์เซนอลด้วย แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เราจะได้กลับมาคือศูนย์กลางของทีมอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ยแหละครับที่จะเข้ามาช่วยเดคไรส์ก็น่าจะฟิตได้ทันนะครับ เกมนี้ต้องยอมรับว่าเชลซีกับการเล่นในบ้านเนี่ยพวกเขามีอาวุธที่อาวุธหนักที่หลากหลายก็เกมรับต้องเหนียวแน่นครับ แล้วมีโอกาสทีเด็ดทีขาดต้องทำให้ได้ ซึ่งถ้าจะหาจุดเปลี่ยนในเรื่องโมเมนตัมที่ดีเกมนี้อะไรครับเหมาะสมมากๆสำหรับอาร์เซนอลนะครับ แล้วหวังว่าเออ ชัยชนะที่เรารอคอยเนี่ยหลังจากผ่านมาหนึ่งเดือนเนี่ยเอออยากให้มันเกิดขึ้นในเกมนี้นะ เพื่อจะทำให้มันสร้างความมั่นใจสร้างความเชื่อมั่นกลับมาอีกครั้งนะครับ และทำให้ช่องห่างจากแมนซิตี้จากลิเวอร์พูลบนหัวตารางเนี่ยมันไม่มากไปกว่านี้นะครับ ต้องรวมพลังจิตพลังใจแล้วเพื่อแสดงออกว่าเรายังต้องการอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์อยู่นะครับ และเชลซีเป็นบททดสอบที่ดีมากๆ เป็นทีมที่ดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นวัดกันในสนาม แต่ก็ยังเชื่อมั่นในคุณภาพของอาร์เซนอลว่ายังมีโอกาสเป็นผู้ชนะในเกมนี้นะครับ โอ้ น่าจะเป็นเกมที่สนุกนะ เวทตัวผู้เล่นเอาจับมาชนกันแล้วมันดูเป็นเกมที่น่าสนุกมากจริงๆนะครับ รอติดตามกันนะครับใน คืนวันอาทิตย์นี้เวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับอ่ะก่อนจะเข้าสู่ช่วงท้ายนะครับ ฝาก Westlake ด้วยนะครับ ยางที่สนับสนุนสโมสรฟุตบอลอาร์เซนอลอย่างเป็นทางการนะครับ แฟนๆของอาร์เซนอลแฟนๆก็กูเนอร์ใครอยากจะเปลี่ยนยางรถยนต์จัด Westlake ได้เลยครับ บาดบวมแตกตามเปลี่ยนยางฟรีใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน มีตัวแทนจำหน่ายมากกว่า เจ็ดร้อย แห่งทั่วประเทศนะครับ นอกจากนี้ที่ Fit Auto ก็มากกว่า เก้าสิบ สาขา เดี๋ยวแปะลิงก์เว็บไซต์ เดี๋ยวแปะลิงก์เพจไว้ให้นะครับ ในคอมเมนต์ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube จะได้ไปหาเปลี่ยนกันได้นะครับ มียางสำหรับรถยนต์ทุกแบบ แล้วก็เหมือนเป็นการสนับสนุนสโมสรฟุตบอลอาร์เซนอลด้วยนะครับ ส่วนใครหลายคนที่ถามว่าแหมมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟน Got Gooner ไหม ใครเปลี่ยนยางแล้วถ่ายรูปส่งมาให้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะแจ้งทาง Westlake ให้ส่งของรางวัลพิเศษไปให้ รอนิดหนึ่งแต่ว่าได้ของแน่นอนนะครับ อ่ะ วันนี้เรียบร้อยเกือบเกือบ ยี่สิบ นาทีนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกันนะครับ นี่เป็นการพรีวิวก่อนเกมวันอาทิตย์นะครับ แล้วเดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันในเกมอาทิตย์นี้ว่าจะเป็นยังไงกับลอนดอนดาร์บี้ขอให้มันเป็นสีแดง ขอให้ชัยชนะอยู่กับเรานะครับ อาร์เซนอลจงเจริญ สวัสดีครับ